ม่านประตูหลากสีนะคะ ทุกคน วันนี้เราสั่งม่านหลากสีประตูกันยุงมานะคะ ร้อยคูณหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะทุกคน เราจะเปลี่ยนนะคะ ด้านหลังเรามันเก่ามากๆแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราสั่งเป็นสี เป็นสีเทามานะคะ ทุกคน เราจะเปลี่ยนด้านหลังค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาชมตอนติดนะคะ เราติดม่านประตูกันยุงค่ะ พี่น้อง คุณภาพเหนียวแน่นจริงๆ หนึ่งร้อยคูณร้อยยี่สิบเซนติเมตรพี่น้อง คุ้มคุ้มจ้ะทุกคน คุ้มมาก กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังติดติดแล้วสวยมากๆเลยนะคะ ม่านประตูหลากสีนะคะ ทุกคน กว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ ม่านแม่เหล็กประตูกันยุงจ้า เราติดห้องครัวสวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน